อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินเข้ากระเป๋าอีกช่องทาง แค่แอดไลน์มาคุยกันมีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนเริ่มต้นง่ายไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ทันทีแอดไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับดาวเสาร์ย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีตุลน่ะ ถ้าดาวเสาร์ย้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เพราะว่ามันจะมีดาวทั้ง3ดวงเลยนะย้ายก็คือมีดาวตีเทพเนี่ยเขาเรียกตีเทพนะคะ แต่ทีเนี้ยคลิปเนี้ยทำแค่เฉพาะของ ดาวเสาร์เท่านั้น เดี๋ยวขออนุญาตเลือกไพ่ให้ก่อนนะ ตุลนี่ก็ดวงดีนะแต่ครึ่งปีหลังอ่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าดาวเสาร์ย้าย โอ้ ตุลมีโชคนะคะ โอ้ดีใจดีใจด้วยค่ะ ใบแรกนะคะ เศียรพ่อพิฆเนศตุลปรบมือรอเลยนะคะ แล้วก็เศียรพระพรหมนะคะ แล้วก็เศียรพระวิษณุกรรมมาอีกแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ในช่วงของดาวเสาร์ย้ายเนี้ย คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เรื่องงานที่เข้ามาก็คือ มีเงินมีงาน นะ มีเงินมีงานแล้วก็ต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยงานเยอะได้เงินเยอะ มีรายได้พิเศษเข้ามา แล้วก็เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงบุพการีได้นะคะ คือเหมือนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอะ่ะตุลเป็นคนที่หาเงินเก่งนะเนี่ยแล้วก็จะมีโชคมีลาภด้วย ไม่ว่าจะโชคลาภเกี่ยวกับการงานหรือโชคลาภจากการเสี่ยง หรือว่า โชคลาภจาก ผู้ใหญ่เอามาให้ไม่ได้หมายความว่าจากการเล่นหวยเล่นอะไรอย่างเดียวนะ หมายถึงว่าอาจจะมีคน มา ชักชวนให้ทำอะไรแล้วได้เงินเพิ่มมีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มอ่ะนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเรื่องการเงินไม่ห่วงละเพราะว่าได้ไพ่อันนี้ขึ้นมาเนี่ย ใช้ได้มากแต่ห่วงเรื่องเดียวก็คือเรื่องอารมณ์ของชาวลัคนาราศีตุลที่มันจะเป็นวูบวูบวาบวาบ ไพ่เศียรพระพรหมนี่บ่งบอกนะว่าเกี่ยวกับเรื่องบุพการีเรื่องพ่อแม่ของชาวลัคนาราศีตุล หรือหมายถึงผู้มีพระคุณของเราคนที่เคยอุปถัมภ์หรือคนที่เรานับถือหรืออะไรก็ตามแต่ นะคะ หรืออาจารย์ครูบาอาจารย์อะไรก็ได้นะคะที่มีพระคุณกับเราให้ชาวลัคนาราศีตุลระวังเรื่องคำพูดนะคะต้องระวังให้ดีนะเพราะว่า มีเกณฑ์ที่แบบว่าเราอ่ะจะเป็นอารมณ์แบบวูบวูบวาบวาบอ่ะ เราทำงานหนักเราเหนื่อยเราเครียดจากปัจจัยหลายๆอย่างรอบตัวเราบางทีเราอาจจะกลับมาที่บ้านเราจะพูดกับพ่อแม่ไม่ดีก็ได้ พูดกับคนที่เคยดูแลเคย support เราอย่างเงี้ย ไม่ดีนะคะ มันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะแล้วมันจะทำให้เราเป็นแบบ เป็นกรรมที่เกิดจากวจีกรรมที่เราพูดกับพระในบ้านที่เราพูดกับผู้มีพระคุณเราไม่ดี คือบางทีตุลไม่คิดอะไรหรอกแต่ว่ามันเหนื่อยไง มันเหนื่อยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่แบบว่าแบบ ทำไมจู้จี้จุกจิกจังเลยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรประมาณนี้นะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่ให้คุณคิดไว้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บถ้าคุณฟังคลิปอาจารย์แล้วเนี่ย หยุดเลย พอหยุดจะปิดหยุดเลย ให้นึกถึงไพ่เศียรครูนี่เลย นึกถึงไพ่เศียร108แล้วคือให้หยุดเลย แล้วพยายามพุทโธพุทโธแล้วก็จะข่มใจตัวเองได้ เราจะไม่ได้สร้างวจีกรรมกับผู้มีพระคุณเกี่ยวกับผู้ที่ อุปถัมภ์ค้ำจุนเรามา แล้วมันจะทำให้ตุลน่ะทำมาหากินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในช่วงระยะเวลาตรงเนี้ย ตุลจะมีเงินมีงานมีความโชคดีเข้ามา อย่าให้วจีกรรม เหล่านี้ มาทำลายความโชคดีความ เขาเรียกอะไรดวงเปิดความมั่งมีสีสุขที่กำลังจะเข้ามาหาชีวิตเราอะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้วจีกรรมเนี่ย ไม่ดีกับพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณของเรานะ มันจะไป drop เรื่องเงินทันทีเลยนะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ ต้องโดนแน่นอน เพราะว่าเทวดาลงโทษแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นให้ในเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวชัดเจนเลย ครอบครัวคนใกล้ชิดนะคะ ผู้มีพระคุณที่ใกล้ชิดกับเรานะหนึ่งตุลยับยั้งห้ามคิดลบ ห้ามคิดไม่ดี นะคะ สองก็คือ วาจาจะต้องใช้วาจาที่แบบดีๆอ่ะนะคะห้ามใช้ไม่ดี ถ้าเปล่งอะไรออกมาไม่ดีมันจะเป็นไปตามปากเราเลยนะ แล้วเดี๋ยวโชคลาภมันจะหายนะคะ อันนี้ความโชคดีมันจะหายไปเพราะเหมือนเทวดาจะลงโทษเรา เหมือนท่านยื่นให้เราเยอะ เรารับไม่ได้ เราเหนื่อย เราเครียดเรานู่นนี่นั่น แล้วเราไปแบบนี้นะเดี๋ยวเขาจะตัดเลย นะคะอันนี้คือ ขอเตือนชาวลัคนาราศีตุลไว้ประมาณนี้ นอกนั้นความโชคดีมีให้คุณแบบว่าเริ่มไหลทยอยเข้ามา แต่ต้องสู้ ต้องอดทน ต้องเหนื่อย ถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้ตังค์ไม่เครียดไม่ได้ตังค์ถ้าเกิดว่าคุณนั่งสมาธิฝึกกรรมฐานใส่บาตรบ้าง ไปรีแลกซ์บ้างที่มันแบบไม่ต้องผิดศีลธรรมอะนะมันก็จะทำให้เราแบบว่าดีขึ้นอะนะแบบว่าได้รีแลกซ์อะไรแบบนี้นะคะ ได้พักผ่อน นะ ตุลก็ลองดูแล้วกันนะคะ ลองเลือกทางออกดูนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระไปวัด อะไรบ้างอย่างนี้นะคะแล้วก็จะทำให้เราหายเครียดไปได้ในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งแล้วก็ดูแลบุพการีดูแลคนที่เขาเกื้อกูลอุดหนุนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราอะนะคะ เก็บรักษาเขาไว้แล้วคุณจะได้ดีตลอดเลยเพราะว่าไพ่นี้ดีมากเลยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่ก็คือจะเขาเรียกว่าให้การช่วยเหลือเราเมตตาเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเมตตาชาวลัคนาราศีตุลหมดเลย แค่เราระวังเรื่องอารมณ์ความเหวี่ยงความวีนของเราแค่นั้นเองนะคะ จุดบอดมีแค่นี้เลยในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามามีแค่นี้เองนะคะ ที่จะทำให้เราแบบปั่นป่วนนะ อาจารย์ก็ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีตุลดูแลตัวเองนะดูแลเรื่องอารมณ์ อย่าให้มันเป็นมะเร็งในอารมณ์เกิดขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับตาลปัตรไปหมด นะคะ ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ